จำพรรษา เมื่อราวปี 2485 นับแต่อุปสมบท ด้วยความที่ท่านมีความผูกพันกับวัดแห่งนี้มาตั้งแต่เยาว์วัย
เดินไปท่อนะ เดินหน้า
ท่านจึงทุ่มเทในการพัฒนาวัด
เก็บภาพไปด้วย
อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงผ่านวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ
เก็บภาพสวยๆ
จนถึงแก่มรณภาพ
สวยงามเนาะ
เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 บัดนี้ ถึงกาลสมัยของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนาภิรัตน์หรือที่พุทธศาสนิกชนเรียกกันว่าพระอาจารย์แก้ว
วัดตะโกจ้ะพี่น้อง วัดตะโกหลวงพ่อรวยจ้ะ
ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสององค์เจ้าวาดวัดตะโกรูปปัจจุบัน
นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
พระเดชพระคุณได้พัฒนาวัดตามรอยหลวงพ่อรวย
ฝนตกใส่
ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งด้านศาสนสถาน ศาสนวัตถุ ด้านการศึกษาพระปริยัติธรรม
มานั่ง
ทั้งแผนกบาลีและแผนกธรรม
นั่งในห้องนะ
จนทำให้มีการสอบผ่าน
นั่งไหมน่ะ
เปียก
ได้เป็นจำนวนมากในแต่ละปี
เปียกหน่อยเป็น นู่นน่ะด้านในนั่น
อีกทั้งยังก่อตั้งโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์
ฝนตกใส่กับเปียกเนาะ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้สามเณรได้ฝึกฝนท่องจำพระปาติโมกข์ซึ่งเป็นพระวินัยที่สำคัญของพระสงฆ์และอีกหลาย
อืม น่ารักพี่น้องจ้ะ เปียกทุกที่
ๆ โครงการ อีกทั้งท่านยังช่วยเหลือเกื้อกูล แก่ญาติโยมชาววัดตะโกและบุคคลทั่วไป เมื่อยามตกทุกข์ได้ยาก จนทำให้วัดตะโกมีชื่อเสียงโด่งดัง
กระดาษนี่ไงก็เช็ดเนี่ยกระดาษก็มีนี่พ่อ กระดาษในนี้ก็มีเนี่ยกระดาษชู่อะ
มีความสะอาดสวยงาม เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
อันนี้กระดาษนี่ก็มีนี่เอานกน้อยนกน้อยมากินอาหารนี่นกน้อยกินอาหารพี่น้อง
และหน่วยงานต่างๆอีกทั้งท่านยังเป็นที่รักเคารพและยอมรับของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วสังฆมณฑล
นกน้อยก็มีนกน้อยกินอาหาร หิวหิวหิว คนก็หิวนกน้อยก็หิวพี่น้องจ๋า
และของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปคำว่าขันติ
อุ้ยลมลื่น
ความอดทนนั้น มีสามอย่างกล่าวคือ ความอดทน
ย่างเมื่อยแล้วสินั่งพักผ่อนแล้วทีนี้
ความอดกลั้น และความอดออม
เช็ดที่นั่งกัน
ความอดทนคุณธรรมข้อนี้ มีความหมายที่ลึกซึ้ง คือมีทั้งอด มีทั้งทน ความจริงบุคคลผู้อุบัติมาในโลกนี้
หิวแล้วบ่นั่งกินแล้วที่นี่ ย่างมาในหิวแล้วพี่น้องจ๋า
ย่อมมีความรู้สึกนึกคิดอยู่สองอย่างเท่านั้น
นั่งกินอาหารแล้วที่นี่
คือความชอบ
นั่งกินอาหารแล้วหิว
กินอาหาร
กับความชัง
เอาก่อน หิวแล้ว
เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว
เอาแรงสู้ต่อใช่ไหม
เอาแรงสู้ต่อ
ถ้าไม่อดใน
เอาแรงสู้ต่อ
อร่อยครับ
เวลาที่ควรอด
ไส้กรอกยี่สิบบาท
ถ้าไม่ทนในเวลาที่ควรทน
ราคาไม่แพง อร่อยอร่อยครับ
ความเสียหายก็เกิดตามมา
อร่อย
เช่นบุคคลบางคนอยากจะกินก็กิน
แซ่บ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 
อยากจะนอนก็นอน
ขิงดองหวานหวาน
อยากจะซื้อก็ซื้อเป็นต้น ถ้าเป็นเรื่องที่เหมาะสมไม่มีโทษก็พอทำเนาอยู่
นิด
แต่ถ้าเกินพอดี ก็เป็นเหตุให้เกิดมีทุกข์มีภัยได้
เบิ่งบรรยากาศ
เหมือนคนไข้กินของแสลงฉะนั้น อันหนึ่งเมื่อถึงคราวทนถ้าไม่ทนก็เกิดความเสียหาย เช่นไม่ทนต่อลมฟ้าอากาศ หนาวก็นอนร้อนก็หนี ไม่ทำการงาน ไม่ทนต่อคำนินทาว่าร้าย ก็จะกลายเป็นความทะเลาะวิวาทบาดหมาง บางคนเป็นคนเสียคนก็เพราะขาดน้ำอดน้ำทนนั่นเอง ความอดกลั้นนั้น
นก นก
เป็นลักษณะของความอดใจ ไม่ปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของความ
นกอะไรนะพ่องนะสองตัวแล้วมันหากันแล้ว
ๆนกเขา
อยาก
นกเขาเหรอเออ
ปัจจุบันนี้ มีเครื่องยั่วยวนใจมาก
เขาชวา
นกเขา
ตัวเล็ก
ซึ่งเกิด
ชวา
ถ้า
จาก
ตัวเล็ก
เขาใหญ่จะตัวใหญ่กว่านี้
ทางตา ทางหูทางปาก
มาหากินอาหาร
อืม
ผู้มีความอยากไม่อดใจ
หิวนกก็หิวคนก็หิว
ไม่คิดถึงฐานะครอบครัวของตน ชอบตามใจความอยากจึงตกทุกข์ได้ยากไม่รู้ตัว ชาติบ้านเมืองเจริญช้า
เอานั่งกินอาหารก่อนพี่น้องจ้ะ
อาชญากรรมเกิดขึ้นหลากหลาย ก็เพราะบุคคลไม่มีน้ำอดน้ำทนอย่างนี้เอง ความอดออมนั้น โดยความหมายก็คือรู้จักหา รู้จักวิธีรักษา คบหากัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตพอเหมาะพอควร
ทำไมอิ่มยัง
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มะม่วง
แม้พระองค์จะอยู่เหนือโลก
หวานนะม่วงมัน
แต่ก็ยังทรงห่วงใยคนในโลก พระองค์ต้องการให้คนในโลกครองเรือนอย่างผาสุก เช่นทรงเตือนว่า
วัดตะโก
ทาลิทิยังทุกขังโลเก
หลวงพ่อรวย
ความจนเป็นทุกข์ในโลก อิทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ปฏิรูปการีทุรวาอุทาตาวินทเตธนัง คนขยันทำงานเหมาะกับการเวลาย่อมหาทรัพย์ได้ เพราะในปัจจุบันนี้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเรากำลังประสบกับสงครามและภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ ถึงกับต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายในการบริหารบ้านเมือง ขาดสภาพคล่องทางการเงิน
จำดีความพี่น้องเนาะ
บางคนต้องถูกให้ออกจากงาน
คลิปหน้าพอกันไหมจ้า
บางคนต้องหยุดกิจการ.